เด็กหน่อยยามมื้อเช้าก่อน เข้าแถวย่างไปเฮือนผู้ใดบ่ฉีดก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านเว้าอยู่หั่น ลองเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งครับ ผู้ใดสิอดทนกว่ากัน นะครับเพื่อให้โรงเรียนได้เปิดนะครับเนาะ ที่นั่น คนหนุ่มว่าจะเป็นคนหนุ่มทุกคนมีส่วน ซอยสังคมทั้งนั้นนะครับฉีดปุ๊บบ่แม่นซอยสังคมซอยเจ้าของ ซอยเจ้าของแล้วมันส่งผลต่อภูมิคุ้มกันของชุมชนนะครับ เวลาไปเฮ็ดงานใส่ก็ง่ายครับมั่นใจว่าไปลบไปรี่อยู่นะครับ ครับย่างไปโดยสบายใจเลยนะครับ ต่อไป สำหรับทีมใหญ่ของโรงพยาบาลนะครับมื้อนี้ ยุนรพสตจะเป็นแต่คงจะได้รบกวนเพิ่นเป็นมือสุดท้าย นะครับแล้วอีก ครับผม ฮอดเวลาแล้วก็บ่แม่นว่าจะได้ไปประกาศเลยนะครับนั่งต่อจนกว่าเพิ่นจะเอิ้นคันฟ้าวกับเมียก่อนเลยกันฮอดเวลาจะได้มาติดต่อมือรุ่นนะครับ
ประกาศเข็มหนึ่งนะคะ คุณโพสีแพรเล็ก ชลพรแพรเล็ก คุณสมยง